สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอี นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย VIP นะครับประจำวันพฤหัสที่ 10 มิถุนายนนะครับ เมื่อวานฮานอย VIP มาเด่น 7 นะครับ แต่เจาะไม่มานะครับ ต้องขออภัยสำหรับขาเจาะเนาะ ก็เด่นยังเดินอยู่อาจจะมาตัวรองตัวรองมั่งตัวเน้นมั่งก็มีนะครับ แต่ก็ลองเลือกพิจารณาดูนะครับ และเมื่อวานมันแปรผันตามกันไหม เดี๋ยวสักครู่นะครับเมื่อวานนี้ ตามอะไรไหมเมื่อวานนี้ 6 ชักเริ่มไม่แปรผันตามฮานอยปกติแล้วฮานอยพิเศษแล้วชักเริ่มทะโลทะเลแล้วโอเคครับไม่เป็นไรครับวันนี้ ฮานอย VIP ประจำวันที่ 10 ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูยังไม่ได้กดติดตามรบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับกรณีมีโฆษณาครับรบกวนจะกดข้ามเนาะวาง ดูพิจารณาดูครับช่องผมเป็นแนวทางครับลองดูนะครับ วันนี้เด่น 4 รอง 1 ครับ เน้นไปที่ 4 นะครับผม 04 14 74 84 71 81 ครับโอเคครับร้อยมัด1เข้าไปครับร้อยมัด1เข้าไป บางคนได้ร้อยคืออะไรก็ท่านก็เอา1ไปเป็น104 114 174 184 117 181ประมาณนี้ครับหรือไม่ก็ผมเด่นผมเป็น2ตัวใช่ไหมผมเน้นที่4ท่านไม่ชอบ4ท่านก็เอา1ไปเล่นก็ได้นะครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยครับยังไงลองพิจารณาดีก่อนที่จะตามนะครับใครตามแล้วไม่กดข้ามโฆษณาขอให้รวยๆทุกท่านครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับด้วยความปรารถนาดีครับจากช่องอาร์ตนิเคอินครับสวัสดีครับผม